รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ความเดิมตอนที่แล้วแกปเปอร์และทีมงานก้าวไปด้วยกันได้ลงพื้นที่ชุมชนบ้านแม่แจ๋มจังหวัดลำปางและได้พบกับคุณสมยศที่พาเราไปเยี่ยมชมและเรียนรู้วิถีชีวิตชาวไทยภูเขาทั้งยังมีกิจกรรมที่เป็นจุดท่องเที่ยวที่สำคัญมากมายในชุมชนไม่ว่าจะเป็นสวนแมคคาเดเมียที่นำผลของมันมาทำเป็นน้ำพริกแมคคาเดเมียรวมไปถึงการทอผ้าของชาวเขาแต่สถานที่แห่งนี้ยังมีอีกหนึ่งกลุ่มที่พบเจอปัญหาที่เราจะต้องแก้ไขคือการสร้างจุดสนใจเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวโดยใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นมาเป็นหลักของการพัฒนาและมุ่งเน้นไปที่กลุ่มทอผ้าชาวเขาที่ประสบปัญหากับยอดขายที่น้อยลงเนื่องจากสินค้ามีความจำเจและมีต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นแต่ไม่สามารถสร้างมูลค่าของสินค้าได้หากปล่อยไว้แบบนี้อาจส่งผลต่อเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวไม่น้อยเลยละครับแต่ถ้าได้รับการพัฒนาที่ดีขึ้นผมเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้จะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวได้มากขึ้นรวมไปถึงสามารถพัฒนารายได้จากการท่องเที่ยวได้อย่างแน่นอนวันนี้ผมและทีมงานก้าวไปด้วยกันจะพาวิทยากรจากสำนักงานพัฒนาชุมชนมาพบกับคุณสมยศและรวมไปถึงสมาชิกกลุ่มเพื่อพูดคุยและร่วมแก้ไขปัญหาไปพร้อมกันครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการก้าวไปด้วยกันก้าวเพื่อการเรียนรู้สู่ชีวิตที่มั่นคงและยั่งยืนกับผมแกปเปอร์วรลิศนินกรมครับและในวันนี้ครับเรายังอยู่กันที่ชุมชนบ้านแม่แจ่มนะครับจังหวัดลำปางนั่นเองครับต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าหลังจากที่เรานะครับได้ทราบถึงปัญหาที่ชุมชนแห่งนี้ไปแล้วนะครับวันนี้เราได้มีการติดต่อแล้วก็ได้พูดคุยทาบทามมาเรียบร้อยครับกับสำนักงานพัฒนาชุมชนนั่นเองครับที่จะเข้ามาร่วมแก้ไขปัญหาและพัฒนาชุมชนแห่งนี้ในเรื่องของการทอผ้านั่นเองครับถ้าอยากรู้ว่าจะเป็นอย่างไรไปลงพื้นที่พร้อมกันเลยดีกว่าครับ และในตอนนี้ครับแก๊ปอยู่ตรงศูนย์การเรียนรู้ชุมชนนะครับต้องบอกว่าชาวบ้านอยู่พร้อมแล้วตื่นเช้าไหมฮะเช้ามากมานั่งรอนะฮะและตอนนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะครับว่าเรามีวิทยากรนะครับที่รับเชิญมาจากสำนักงานพัฒนาชุมชนครับที่จะมาร่วมพูดคุยแล้วก็ร่วมไปถึงการแก้ไขปัญหาแล้วก็การสอนเรื่องของการทำลายเพิ่มมากขึ้นเองครับขอเรียนเชิญเลยครับผมตบมือก่อนเลยเอ
ค่ะ ค่ะ
อสวัสดีครับอ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำต่อคุณผู้ชมก่อนครับ
อยู่ที่ตำบลแจ้ซ้อนนี่เหมือนกันแต่ว่าลงไปจากแม่แจ่มอีกประมาณสามสิบกิโลนะคะค่ะ
โอ้มีบอกเป็นระยะพิกัดนะฮะ อีกไม่นิดนึงจะลง in detail Google Map แล้วนะฮะ
ค่ะ
<laughs> อ่ะโอเค พูดถึงปัญหาวันนี้เนี่ย พูดถึงว่าสิ่งที่เราได้รับรู้ปัญหาไปอย่างเงี้ย วันนี้พร้อมเตรียมการมามากน้อยแค่ไหนฮะที่จะมาให้ความรู้
ค่ะ ทางอ้อนะคะได้โจทย์จากทางสำนักงานพัฒนาชุมชนมานะคะว่าทางชุมชนที่นี่ค่ะตอนนี้ก็คือทอแต่ผ้าพันคอแบบนี้นะคะซึ่งอาจจะแบบมูลค่าไม่สูงมากก็คืออาจจะแบบรายได้ไม่มากนะคะก็เลย
ครับ อ่า ครับ แบบนี้อ่า ครับ อ่าเพราะว่าสินค้าน้อยตัวเลือกน้อย ความหลากหลายก็น้อยลง
ใช่ ใช่ค่ะก็เลยคิดว่าเอ๊ะน่าจะลองมาทอเป็นผ้าถุงหรือผ้าซิ่นดูค่ะเพราะว่าตัวนี้มันก็จะมีมูลค่ามากขึ้นแล้วก็ทำให้ชุมชนมีรายได้มากขึ้นค่ะ
ครับ ครับผมถ้างั้นพร้อมไหมฮะวันนี้ที่ได้ความรู้
พร้อมค่ะ
พร้อมเรียนรู้ไหมฮะ พร้อมครับน่าจะงั้นเดี๋ยวผมขอนั่งตรงนี้ด้วยกันนะอ่ะโอเคเชิญครับอ่ะอ่ะ
ค่ะเชิญค่ะค่ะเชิญค่ะ วันนี้ที่อ้อมาสอนนะคะจะเป็นการทอผ้าซิ่นลายก่านหรือลายขวางเงี้ยค่ะเนาะโดยที่เราจะใช้ตัวหลักพื้นก็คือตัวหัวกับตัวไอตีนซิ่นเนี่ยเป็นสีดำเพื่อที่จะให้ลายตรงกลางมันโดดเด่นขึ้นแล้วเวลาคนเอาไปใส่เนี่ยค่ะก็สามารถใส่กับเสื้อผ้าได้หลายสีนะคะขั้นตอนแรกนะคะที่เรา จะทอนะเราก็ต้องเตรียมเส้นยืนก่อนค่ะที่เราจะใช้ก็คือมีเส้นยืนสีดำแล้วก็เป็นได้หลากหลายสีอย่างนี้เพื่อทอตัวซิ่นน่ะนะคะค่ะพอเราเตรียมเส้นยืนโดยการกรอใส่หลอดอะค่ะหลอดท่อแป๊บเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอามาเข้าตรงหลักโวลต์ตัวนี้ค่ะก็ต้องก็ตั้งหลอดตามที่ปริมาณที่เราต้องการค่ะที่ใช้ในการทอนะคะของชุมชนเนี่ยต้องใช้ทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อย เส้นนะคะในการทอเพื่อให้ได้ผ้าถุงหนึ่งผืนนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาแบ่งว่าเราจะใช้เส้นฝ้ายสำหรับหัวซิ่นทั้งหมดกี่เส้นตัวซิ่นกี่เส้นแล้วก็เชิงหรือว่าตีนซิ่นทั้งหมดกี่เส้นนะคะอย่างตามตัวอย่างในส่วนใหญ่ตามทั่วไปเนี่ยหัวซิ่นตีนซิ่นเขาจะเอาไว้ประมาณเจ็ดนิ้วก็คือประมาณสามร้อยห้าสิบเส้นค่ะขั้นตอนแรกเราก็ต้องทำหัวซิ่นก่อนนะคะโดยที่เอาเส้นฝ้ายที่เราเตรียมไว้สำหรับขึ้นหัวซิ่นมาตั้งในรางนี้แล้วก็ให้เดินเส้นได้ ตัวหลักเนี่ยค่ะตัวหลักเนี่ยมันจะเป็นตัวที่กำหนดความยาวของตัวผ้าว่าเราจะขึ้นทอทั้งหมดเอายาวกี่เมตรนะคะตัวหลอดเนี่ยที่เราตั้งเนี่ยค่ะก็คือเป็นจำนวนเส้นที่เราจะทำอย่างเราหัวซิ่นเราจะใช้ทั้งหมดสามร้อยห้าสิบเส้นเนี่ยแต่หลอดเรามีทั้งหมดยี่สิบใช่ไหมคะยี่สิบหลอดค่ะเวลาเราเดินเนี่ยมันจะได้เท่ากับสองเที่ยวคือสี่สิบเส้นเพราะฉะนั้นไอตัวที่เดินที่เป็นล็อกเนี่ยค่ะเราก็ต้องมาหารว่าสามร้อยห้าสิบเราต้องเดินกี่เที่ยวค่ะพอสามร้อยห้าสิบหารสี่สิบมันก็จะได้ประมาณแปด แปดกว่าๆเนาะแต่ว่าเวลาทำจริงเนี่ยมันจะไม่แปดกว่าแล้วก็จะปัดเป็นเก้าไปเลยเราจะเดินได้ทั้งหมดสามร้อยหกสิบเส้นค่ะเราก็ต้องเดิน อย่างที่เห็นในหลักอะค่ะไอตัวแถบสีดำตรงนั้นอะมันจะมีทั้งหมดสามร้อยหกสิบเส้นละที่เราเดินไปทั้งหมดเก้าเที่ยวและทีนี้เราต้องมาเดินตัวซิ่นซึ่งเป็นลายสลับสีแบบนี้นะคะซึ่งลายเนี้ยก่อนที่เราจะตั้งบนบนรางเนี้ยเราก็จะต้องอ่าหมายถึงออกแบบลายก่อนว่าเราอยากได้สีอะไรอะไรเงี้ยค่ะลายสีไหนมากน้อยเงี้ยโดยการที่เอาหลอดมาเรียมาเรียงกันก่อนค่ะลองลองตั้งตั้งดูอย่างนี้ก่อนก็ได้ ค่ะแล้วก็ดูว่าเออลายมันจะออกมาสีประมาณไหนสวยอะไรเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ที่ทำกันก็จะดูเอาสีอ่อนสีเข้มเนาะสลับกันเพื่อให้มีสีเข้มเนี่ยดึงสายตาเนาะทำให้ผ้าดูแบบเด่นขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะหลักการทั่วไปในการออกแบบลายผ้านะคะจริงๆมันก็ไม่ยากส่วนใหญ่ถ้าเราคิดลายไม่ออกเนี่ยค่ะไม่ยากเลยเปิดประตูหน้าบ้านเราหรือออกไปจากหน้าบ้านเราเราเห็นมองไปข้างหน้าเนี่ยเราเห็นสีอะไร
อืม
เราก็จดจำเอาก็ได้หรือเดี๋ยวนี้มันมีมือถือเนาะ
ก็ search เอา
แล้วก็มือถือใช่ไม่ถ่ายภาพเลยเสมือนจริงถ่ายภาพจากสิ่งที่เราเห็นรอบๆตัวนี่แหละอย่างบางทีเนี่ยชาวบ้านจะคิดไม่ออกว่าเอ๊ะเราจะออกลายผ้าซิ่นเนี่ยเราออกลายยังไงใช้สีอะไรมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงจะเหมาะสมถึงจะออกมาสวยจริงๆมันก็ไม่ยากมันก็แค่เรามองดูเนี่ยอ่ะอย่างเรามองไปทางภูเขาฝั่งเนี้ยดูที่ช่วงฤดูเนี้ยในภูเขาลูกเนี้ยข้างหน้าเนี่ยมันมีสีอะไรบ้างสีพวกนี้ค่ะสามารถมาใช้ในการออกแบบลายได้
อ๋อ ฮะ อย่างนี้หรือเราจะคิดสีเองก็ได้ใช่ไหมว่าจะเอาสีไหนมาสลับเรียงแบบไหนแล้วแต่ความชอบก็ได้เหมือนกัน่
ใช่ ใช
อืม
ใช่ค่ะ
แต่แปลกแหวกแนวมากไปก็ไม่ดีเพราะทำให้คนไม่ค่อยซื้อ
ค่ะ ใช่แต่ว่ามันก็จะมีบางคนที่แบบว่าเขาอาจจะเคยชินกับการซื้อของที่มันเป็น pattern อย่างเงี้ย
ครับ
เยอะแล้วพอมาเห็นอะไรที่แปลกไม่เหมือนชาวบ้านก็อาจจะชอบก็ได้แต่ของอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่ว่าผลิตออกมาเยอะๆใน
มันก็เป็นแฟชั่นเนาะ
ใช่ในล็อตหนึ่งสมมติเราทอสิบชิ้นอาจจะมีไอ้แปลกๆอย่างเงี้ยชิ้นหรือสองชิ้น
ครับ อ่า
เออลองเอามาขายดูก่อนมันก็จะมีพวกที่ชอบแหวกแนวอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้มันมีคนที่ชอบไม่เหมือนใครฉันอยากได้อันนี้ชิ้นเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ
ได้ที่เราจะพุ่งน่ะ เราต้องใส่หลายๆสีเพื่อเพื่อที่ให้มันจะออกลายใช่ไหมคะ
อ๋ออันนี้หมายถึงอ่าทอลายทางขวางเนาะ
ค่ะ
ก็คือ อ่า ก่อนที่เราจะทอมันก็ต้องมีการดูแบบหรือว่าทำทำตัวอย่างอะ ที่เราจะทอสลับว่าเราจะเอาสีอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
อย่างที่บอกถ้าเราไม่มีแบบเราอาจจะดูจากหนังสือก็ได้ตัดภาพหรือตัดรูปสีเสื้อผ้าที่เราอยากได้ที่เขาขายทำตามท้องตลาดหรือเห็นในนิตยสารนะคะซึ่งสีหรือลายผ้าพวกนี้มันก็จะเป็นเทรนด์ตามนั้นแหละแต่เราไม่ใช่ผู้นำกระแสเนาะเราอาจจะแบบ
อืม อ่า
ตามเข้าไปนิดนึงก็ได้ค่ะเอาตัวอย่างเอาตัวอย่างลายเนาะเสื้อผ้าที่แบบนางแบบใส่ที่เห็นในหนังสือนิหรือนิตยสารเนี่ยค่ะแม่ก็ตัดีมาเออในทีวีถ่ายมา
ในทีว อ่ะ ถ่ายรูป
หรือตัดรูปมาแล้วเราก็มาดูว่าไอ้ผ้าผืนนี้มันมีสีอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ เออทีนี้เป็นสีที่แม่ก็ชอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่าแม่ก็เก็บตัวอย่างมาทีนี้ก็ไปเตรียมเส้นด้ายมาด้ายที่เราจะพุ่งอะค่ะว่าใช้สีอะไรบ้าง และทีนี้เวลาเราทำเนี่ยกระสวยเนี่ยมันมีอยู่สองแบบก็คือใส่ทีเดียวสองหลอด กับใส่ทีละหลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้เวลาเราจะ พุ่งอ่ะในหนึ่งหนึ่งเมตรเนี่ยเราจะอยากได้สีอะไรสลับกันบ้างเราก็ต้องเตรียมเตรียมหลอดด้ายแต่ละสีนั้นไว้แล้วเราก็ทอทีนี้เวลาทำลายเนี่ยมันบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อย วัดว่าลายนี่เอากี่เซนกี่เซนชอบเอาแบบหมดหลอดว่าทีนี้หมดหลอดว่าเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมันกอเขาออกมาเนี่ยมันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นความกว้างของลายเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากันแต่ทีนี้เวลาเราทำขายจริงๆหรือลายที่แบบตามตัวอย่างตาม pattern เนี่ยมันจะมีบอกว่าเออสีนี้กี่เซนสีนี้กี่เซนพุ่งกี่ครั้งเนี่ยถึงจะได้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ต้องเอามาดูแล้วลองพุ่งดูว่าตาเนี่ยหนึ่งนิ้วเนี่ยหรือหนึ่งเซนเนี่ยมันพุ่งไปกี่รอบอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องจำแล้วก็นับหรือถ้าไม่อย่างนั้นถ้าจำหรือนับไม่ได้ก็ต้องทำ
อืม
mark ไว้กับแถบผ้าเอาแถบผ้ามาส่วนใหญ่ที่อ้อทำก็คือ
อืม
เอาแถบผ้ามายาวๆอย่างเงี้ยแล้วก็เอาสีเมจิก mark ไว้ว่าไอ้สีฟ้าจะเอากี่นิ้วสีชมพูกี่นิ้วสีเขียวกี่นิ้วอะไรอย่างเงี้ยแม่แล้วก็ทอออกมา
อื ม ยากงั้นแหละ
ยาก
แต่เข้าใจแต่พูดอย่างนี้เรามีลายเรามีลายสำเร็จไหมฮะว่าสมมติอย่างแบบอย่างแม่ทำอย่างเงี้ยอายุเยอะแล้วมีลายมาให้เลยว่าเนี่ยมีเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เป็น
อ่า
pattern มาเลยแบบเป็นแคตตาล็อกมาเลยอย่างเงี้ย
มันอ่าก็มีเหมือนกันถ้าส่วนใหญ่อย่างเงี้ยมันต้อง หนึ่งก็คือต้องมีออเดอร์จากลูกค้ามาใช่ไหม
อื ม
หรือถ้าเราจะกำหนดเองเราก็ต้องออกแบบลายเองอาจจะให้ลูกหลานออกแบบ pattern มาแล้วก็ปริ้นออกมาก็ได้ทำแถบสีเนาะทำใน Word หรือ Excel ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะปริ้นออกมาอย่างแถบผ้าอย่างเงี้ย
อ่า
จะเอากะความยาวสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ครับ
print print เป็น pattern ออกมา
อ่าฮะ
เพราะว่าการทอผ้าแต่ละครั้งเนี่ยมัน
ไม่มีลายตายตัวมาตรฐานตายตัวถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ยิ่งเป็นงาน handmade เนี่ยค่ะบางทีถ้าเกิดไม่ใช่งานออเดอร์ของลูกค้าจริงๆเนี่ย
อ่า
ของที่กลุ่มของพี่ที่แจ้ซ้อนก็ไม่ได้ไม่ได้ fix ชาวบ้านว่าจะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ก็คือจะให้อิสระเลยอยากทออยากออกลายยังไงอยากใส่สียังไงก็จะส่วนใหญ่ก็จะให้ทำตามอิสระอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า แม่ว่ายากไหมสรุป
ยากอย่างอย่างแม่ไปเห็นที่ที่ทางเจ๊ซ้อนบางบางครั้งเขาจะมีที่เหยียบอยู่สี่อัน
อ๋ออันนั้นเป็น
สี่อัน แล้วถ้าถ้าเราทอผ้าซิ่นนี่จะ
อ่า
ใส่ผ้าเหยียบที่เหยียบสองอันได้ไหมคะ
ได้ได้ค่ะไอ้ที่เห็นไม้เหยียบสีอันนั้นก็คือเป็นอ่าทอแบบสี่ตะกอก็คือมันก็จะทำให้ผ้าเนี่ยมันมีลายในตัวเนาะก็อย่างเช่นเขาทอพวกลายลูกแก้วลายเกล็ดเตาอ่าลาย
อ๋อ
อะไรอะพวกลายราชวัตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเรียกว่าผ้ายกดอกนะคะแต่ว่าทอผ้าถุงเนี่ยเราสามารถทอแบบแค่สองตะกอได้ก็คือเหมือนอันเนี้ยที่วันนี้ที่มาสอนเนี่ยก็คืออ่าเราออกแบบเส้นทางยืนแล้วเรียบร้อยเวลาเราพุ่งเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องแบบว่า ทอสลับหลายๆสีก็ได้ก็คือพุ่งสีเดียวไปเลยก็ได้เพราะเรามีลายทางทางนี้อยู่แล้ว
อื
เนี่ยค่ะ
มก็หลังจากที่พี่อ้อพูดมาคือเราก็เข้าใจแล้วว่าจริงๆแล้วไอ้เรื่องของการออกแบบลายต่างๆเนี่ยก็คือว่าเราสามารถดูด้วยตาเปล่าของเราเนี่ยแหละว่าเห็นอะไรสวยอะไรใช่สีสันสดใสเราก็อาจจะจำมาไว้แล้วมาขึ้นแบบลายหรือถ่ายภาพตัดจากนิตยสารมาก็ได้ถูกไหมครับเพื่อให้เป็น pattern ว่าเอ้ยอย่างนี้แหละลายที่เราชอบสามารถออกแบบดีไซน์เองได้แต่ว่าถ้าเกิดสำหรับในทางกลับกันพอเราได้ออกแบบลายเสร็จขึ้นแบบลายปั๊บก็เตรียมเดินด้ายแล้วก็ทอผ้าเลยถูกไหมครับแต่ก็ต้องมีหลากหลายขั้นตอนหน่อยแต่วันนี้ฮะไม่ได้พาทุกคนมาดูการทอผ้าครับแต่จะมาดูวิธีการทำลายหรือการขึ้นลายนั่นเองดังนั้นพร้อมเรียนรู้ไหมฮะพร้อมเนาะอ่ะโอเคถ้าเกิดพร้อมแล้วเชิญต่อเลยแล้วกันนะครับอ่ะไปทุกคนเชิญครับไปลุกเลยมา